เป็นชิบหายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เป็นอะไรกันวะ ไปไหนไปไหน ใครจะปิดคลิปอ่ะปิดคลิปก่อนดิ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้มาพบกับพวกเรา ManBa อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับไอซ์
เดี๋ยววันนี้ก็เรามากินมาม่ากันละกันช่วงนี้โควิดเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกัน
งั้นเราแนะนำสมาชิก ManBa ตัวจริงอีกหนึ่งคนของเรานะครับผมคุณนกซี่
ทำไมต้องซีด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ นกค่ะ วันนี้จะกินมาม่านะคะ ที่เผ็ดที่สุดในโลก
อ้าวแล้วของอยู่ไหนครับ มาแล้วครับ
เย้
เราจะมาลองกันนะครับผมว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนได้ข่าวว่าคุณนกนี่เผ็ดมากเลยใช่ไหมครับ
มาม่าเหรอ
ไม่ใช่
เอามาม่า
มาม่ามาม่ามาม่า
แป๊บนึงอ่ะ
เป็นไรอ่ะกูเป็นไรวะกูเป็นไรเนี่ย
สงสัยจะองค์ลงวันนี้วันหวยออกด้วย
วันนี้เราไม่ได้มากินปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับวันนี้จะไม่กินปกติเราจะมีท็อปปิ้ง9อย่างแล้วเราจะจับฉลากกันว่าใครจะโดนอะไรคุณนกกินเผ็ดได้ไหมครับ
ได้อยู่นะแต่ว่าไม่มาก
ไม่มาก
ต้องลองดู
แล้วคนจะเผ็ดไหมครับ
ลองปะล่ะ
เวลาเผ็ดคุณนกร้องไงครับ แต่เผ็ดมากๆนะครับ
อ๋อ
พอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปเหลืองใจเย็นนะเดี๋ยวคลิปเหลืองเดี๋ยวเรามาลองมาดูครับว่าใครจะได้ท็อปปิ้งอะไรรอติดตามครับ
นี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่อันนี้จะเป็นซีฟู้ดอย่างดีฮะอย่างที่สองครับเถ้าแก่น้อย
วาซาบิ
มึงไม่ผวนไม่เหี้ยเถ้าแก่น้อยไม่ใช่โกแก่เฮ้
เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วผมก็มี
ปูอัด
ซูชิ
อ๋อ
แต่จริงๆไม่ให้กินซูชินะมีวาซาบิอยู่ข้างในวาซาบิ
พี่ภูมิครับทำงานหนักเหรอครับวันนั้น
ใช่ใช่วันนี้ก็เลยต้องเอากาแฟมาโดบหน่อย
อ๋อ โอ้โหแต่ละอย่าง
อันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
ทำไมครับ
เม็ดกาแฟแบบคมปี
โอ้โหตายแล้วอันนี้เอามาทำอะไรครับกินกับมะม่วงเหรอ
ใช่มะม่วงเปรี้ยวอยู่หน้าปากซอย
อ๋อถุย
อย่างต่อมาก็คือกลัวจะไม่เผ็ดกันมากก็เราก็จะมี
เราไม่โฆษณาครับเราไม่โฆษณาอย่างสปอนเซอร์เรายังไม่เข้าอันนี้คืออะไรครับ
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อโอเคครับเป็นเขาเรียก rare item
เรียกว่า signature
อ๋อ signature อ่ะและอันนี้นี่คือ
อันนี้คือ
ฟิวเจอร์ป่ะมันคล้ายๆที่ฟิวเจอร์รังสิตป่ะ
bye bye ด้วย อันนี้คือ
สิ่
งที่คิดว่าจะทำให้หายเผ็ดเร็วที่สุด
ใช่ครับนมปกติเขาทำ400 ซีซีขึ้นไปแต่อันนี้คือนม 100%
100% นะครับผมไม่ใช่100 ซีซีนะครับ
ไม่ใช่อันนั้นคนละนมหรือเปล่า
อ๋อ400 ซีซีด้วยอันนี้นม 100%
ไหนเผ็ดทำไง
ขอแบบเผ็ดหนักๆ
เผ็ดอันนั้นร้อง
อ๋อ
ครับผมมาม่าที่เรารอก็ได้มาแล้วนะครับผม
เขาบอกว่ามันมีความเผ็ดถึง 1,000 เม็กซิโกอะไรของมันนะที่มันมี
1 ล้าน
ฮะ 1 ล้านเหรอ
1 ล้านเลยนะล้านสอง
1 ล้านครับ
เม็กซิโก
เม็กซิโกคืออะไรอ่ะ
Ghost Pepper 1ล้าน
มันคือระดับของความเผ็ด
ระดับความเผ็ดก็มันเป็นพริกที่ชนิดที่เผ็ดที่สุดในโลกอะครับ
สนิท
สนิท
<laughs> ชนิดที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ
เดี๋ยวเราลองกินแบบ
เปล่าๆ
เปล่าๆก่อนแล้วเราค่อยมากินแบบ ManBa กัน
เปล่าๆคือต้องใส่พริก
นะครับผมเราจะเริ่มแกะพริกกันแล้วนะครับผม
ใส่ให้หมดนะโอ๊ยโอ๊ย
ยัง
ยังไม่ได้กิน
เอาเหรอ
คนดูดิซีดกันแล้ว
ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นพริกก่อน
กินพริกหรือ
คือชิมเนี่ย
ค่อย
กินพริกใช่ไหม
ครับ
ตายแล้ว
รู้สึกไงบ้างครับ
เฉยๆเหี้ยคนเลยนะ
ไม่ใช่มึงรู้สึกไงบ้างครับ
พอแล้วไอ้ผม
โอ้โห
โอ้
กลิ่นมันก็หอมนะ
สุดอ่ะหอมมากหอม
กินมันพริกเผา
ชิมเหรอชิมแค่นี้ได้ปะ
กินเลยกินเลยโอ้ย
โอ้ยคลิปเหลืองแน่มึงเอ้ย
พอปะ พอปะ
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
อร่อยไหม เผ็ดไหมครับ
เผ็ดอ่ะ
ผมว่าธรรมดานะยังไม่มา
ใครยังไม่มา
สะอึกแล้ว
เผ็ดอ่ะ
ใครยังไม่มา
เอ้ยสะอึกแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ยสะอึกเอ้ยเอ้ย
เป็นอะไร
โอ้ย โอ้โห
สะอึกเกิดจากอะไร
เผ็ดมากกินเผ็ดมากๆมันจะสะอึก
หรออันนี้ไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้ย ยังมาอยู่
เรามาสไตล์ ManBa เนี่ยครับว่า
เผ็ดอ่ะ
โอ้ย
เราจะกินมาม่ากันยังไงเรากินแบบนี้มันธรรมดาเกินไปเนาะ
มันธรรมดาไปครับ
บางอันอาจจะกินแล้วก็เข้ากันได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเอาชุบก่อนมาชุบก่อนมาชุบก่อนใครจะได้จับก่อน
อ๋อ
1 2 3
ใครแพ้จะได้จับก่อนนะครับ
1 2
1 2 3
อ้าวผมชนะ
3 อ่ะเดี๋ยวเราจับทีหลัง
สองคน
1 2 3
1 2 3
1 2 3
1 2 3
ไอ้คนแรก
แล้วก็ต่อมาก็เป็นน้องนก
สบาย
เฮ้ยโอ้โห
อือหือ
ใจเย็นดิ
เอาโอ้ยอย่าไปเช็ดหน้าทำไมเนี่ยกูเนี่ย
ได้นก
เปิดพร้อมกันนะครับผม
อ่ะเปิดอ่ะ1 2 3ไปเลยครับ
โอ้ยฟินเลยกาแฟ
วาย
วาซาบิ
ทีมงานครับ
เบาเบาเบาใจเย็นจะเสร็จแล้ว
เตรียม
อะไรอ่ะ
อะไรเราพูดติมองไม่เห็นปลาร้าครับ
เอาแล้วกูโอ้มันเผ็ดอยู่แล้วมาเช็ดหน้าทำไมเนี่ยกูเนี่ย
วาซาบิต้องใส่หมดเลยใช่ปะ
พอดีมีคนหวังดีเอาทิชชู่มาเช็ดหน้าให้ครับแต่ทิชชู่นั้นมันมีพริกอยู่ไม่ใช่เผ็ดแค่ปากเผ็ดยันหน้า
ถึง น้ำอะไรหยดอ่ะน้ำลายหรือเหงื่อหรือน้ำ
น้ำ
นั่นแหละ
เหนียวไหม
เดี๋ยวสัมผัสแป๊บ
ขาเหรอ
เอายืดเลย
คนแรกที่ชนะเป่ายิงฉุบเมื่อกี้ชิมก่อน
ดูนะครับ เดี๋ยวไม่ช้ำเดี๋ยวไม่ช้ำ
เกิน ห้ามขายห้ามขายเกิน แล้วพูดคำว่า
อร่อย โอ้
วาซาบิเอานะ
เอากินเลยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ไอตอนแรกทำไม
มานี่ ไอ้เหี้ยมานี่
แล้วพูดว่า
อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยอ่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
น้ำตามาแล้วไม่อร่อย เนี่ยมาจมูกเนี่ย
อะไรมา
ซื้อ
ซื้อ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเป็นอะไร
อร่อย
ไอ้
บอกเลยนะหมดนี่รอบหมู่บ้าน
อันนี้แบบจิ๊บจิ๊บอ่ะ
มันฉลาดมันเอามาม่าเยอะ
อร่อย
ไม่
ธรรมดานี่ธรรมดา
แล้วพูดว่า
กลืน
อร่อยมากเลย ผมเชีย
อยากให้คนอื่นลองไหมว่าเราโดนยังไง
ได้
ได้
มา
อ้าวไหนๆก็พูดแล้วเอาทุกอย่างเลยนะ
มา
มึงกินไม่ใช่เหรอ
มึงพูดแล้วไงเมื่อกี้นี่ไง
เหรออะไรนะ
ไม่ได้
เฮ้ยมีข่าวด่วนเหรอ
พ่อมาเยอะพ่อเลยเอางี้เราจะไม่เอาใหม่เราจะให้สิ่งที่เราโดน3คนเนี่ยให้พี่ภูมิเลือกเอาจับเอาดวงดีก็ได้ไหนดวงร้ายได้ไหน
อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึง
ใครเขาคิดนะใครเขาคิดเกมนี้ขึ้นมานะ คนเตรียมงาน
คนซื้อเครื่อง
คนซื้อของเลยเนี่ยคนซื้อของเลยเนี่ย
พี่ภูมิจับครับไม้สั้นไม้ยาวครับเลือกหนึ่งอัน
วาซาบิ
ไม่ต้องใหญ่มันต้องมาม่าเยอะมาม่าไม่ต้องเยอะเปลือง
โอ้โห
นั่นแหละบีบไอ้บี
โอ้ยนี่เจ๊เองใจเย็นรู้ไหมว่าเจ๊แขกเจ๊แขกเองไม่เมื่อกี้กูทำเขาอีก
1 2ไปครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกับพ่อ
มันเป็นมาม่าที่สาป้อนให้นะเว้ย
ให้กูตายเดี๋ยว
แลบลิ้นออกมาแลบลิ้นขอลิ้น
ว่าคลิปเหลืองแน่ๆคลิปเนี้ย ปลาร้าเต็มปากเลย
เอานะ
อร่อย
เริ่มจับฉลากกันใหม่เลยครับ
อ๋อยังเหลืออยู่ใช่ไหม
โอ้เรามี9อย่างครับ
มึงทำมาถวาย
รอบเมื่อกี้ใครจับคนแรกครับจะเริ่มจากสุดท้ายก่อน
ไอ้แล้วก็มานกแล้วก็บอมบอล
ผมยอมรับเลยนะครับว่ามาม่าเนี่ยถ้ากินแบบไม่ใส่อะไรอร่อยมากเป็นมาม่าเผ็ดที่อร่อย
แต่รสชาติมันจะแบบเผ็ดโดดอ่ะ
มันหาซื้อในเซเว่นได้แล้ว
ได้นะครับแต่ตอนนี้คือหมดเลยนะทุกเซเว่นไม่มี
รอบสอง เดี๋ยวดิมึงเปิดดิโอ้โหอ่ะไอ้เปิดแล้วนะ
บอกเลยมันทุกเม็ด
ของนก
กะปิ
เยี่ยม
ขำๆคิดซะว่ากิน
ทำไมกูโดนแต่ของเค็ม
เรียบร้อยปูนาครับผมอ่ะ
ทำไมกูโดนแต่ของเค็มๆดูจะเป็นไตไหมเนี่ย
นกก่อนคนแรกอ่ะมานกเป็นกะปินะครับ กูไม่ได้เค็มกะปิแล้ว
เดี๋ยวมันไม่
ว่าเค็มนิ้วเนี่ยแหละ
เดี๋ยวมันไม่ทั่วถึง
ไม่มีห้อยด้วย
เอาหนึ่ง
สอง
ทีมงานเตรียมกระดาษทิชชู่ได้เลยอ้วกแน่
นี่
ไม่อ้วก
รสชาติเป็นไง
เค็มปิ๊ดปี
เฮ้ยโหกินได้ว่ะ
กับวาซาบิเมื่อกี้เป็นไง
วาซาบิเฮี้ยกว่า
แล้วผมจะกินยังไงอ่ะเอางี้ผมดูก่อนแล้วผมกินนี่ตามแล้วกัน
เพื่อถนัดดูดไม่จากเราอ่ะ ไอ้นั่นมันเลีย
แป๊บแป๊บขนจมูกแลบ
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวซ่อนก่อน
ขอเจอปูเน่าขอเจอปูเน่า
มาม่ามาม่า
ขอเจอปูเน่ากินทั้งตัวดิเคี้ยวดิโอ้โหมึงกินอย่างนี้ไม่ได้อ่ะเออ
เกินแล้วพูดว่า
อร่อยโอ้ย
ตัดภาพมาสองสวยงามไอ้นี่มันยิ้มเลยอ่ะทำไมไม่เอาโกแก้วหรือวาซาบิมาวะ
เดี๋ยววาซาบิ
ยิ้มเลยยิ้มเลยดูโอ้ดูยิ้มโอ้โห
กินแบบสบายใจ
กะปิคืออร่อยกว่าวาซาบิอีก
โอ้โห
กินแล้วถ้วยอ่ะ
กูเก็บไว้กินมั่ง
เหลือจับอีกคนละ1ครั้งนะครับผมพอจับเสร็จครั้งนี้นะครับเราจะกิน1ช้อนเหมือนเดิมแต่ใครที่จะได้กินนมต้องกินมาม่านี้ให้หมดเป็นคนแรก
คือใครจะได้กินนมใช่ไหม
ใช่ถ้ากินหมดมาม่าเนี้ยเป็นคนแรกคนนั้นจะได้กินนม
คือใครจะได้กินนม
นม 100% นม 100% ไม่ใช่นม400 ซีซี
เมจิใช่ไหมครับ
ใช่เมจิ
ขาว
ใช่ขาวเลย
เนียนอ๋อ
อันเดียว
อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ
อีกอันนึงก็นมไง
ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยของมันคู่กันอยู่แล้วเนี่ยรอบที่สองแล้ว
นมจับใหม่ครับได้อันนั้นไปเลยครับ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เขาเล่นมันอย่างเงี้ย
ยุติธรรมเหรอวะอันนะขำๆซีฟู้ด
น้ำจิ้มหมูกระทะ
อันนี้อะไร
น้ำจิ้มหมูกระทะ
รอบเมื่อกี้บอกปูเค็มโดนปูเค็มรอบนี้พูดถึงพริกน้ำลายหกพริกก็มา
ก็บอกแล้วว่าคนชั่ว
โอ้ยผมใช่ไหมครับต้องเริ่มคนแรก
ใช่ครับ เออ ตายแล้วนี่มันช่องอะไรวะเนี่ย
อยากรู้ไหมว่าน้องรักแค่ไหนอะ
อย่าเลย
ใส่ยัง
ยังครับ
ใส่ก่อน
ดาไม่
ไอ้ทำให้พี่ดิ
เออ
จัดการ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยตาย
เหี้ย
แล้วพูดว่า
เผ็ดชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายไปหนึ่งศพแล้วนะครับผมอันนี้เด็กๆโอ้ยนี่
ใช่อันนี้เด็ก
เหมือนเราก็เคยกินมาม่าใส่น้ำ
ใช่
อันนี้กินแล้วหายเผ็ด
จิ้ม อันนี้กินแล้ว
ใช่เหมือนหมูกระทะ
ดีนะดี
เฮ้ย มึงเผ็ดหรือว่ามึงโดนไฟไหม้วะ อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้กินกับมาม่าเผ็ดอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
มันไม่ค่อยเผ็ดมันเผ็ด
แบบมันเข้ากันอ่ะ
อ่ะไอ้ลองดูน้ำจิ้มซีฟู้ดจะราดให้เอามาราด
ไม่กินซีฟู้ดต้องกินนมแทน
โอ้ตายแล้วเด็ดตอนราดนี่แหละ เฮ้ยสนใจของตรงหน้าหน่อย
โอ้ย
ไอ้ลองซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ด
สีไม่ค่อยดี อันนี้ดี
ดีไหมอันนี้เนาะกินน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดดีนะ
ซีฟู้ดหมูกระทะดี
อ๋อจะกินอีกอ๋อได้
โอ้ยไอ้โอ้ยไอ้
ก็คุณเป็นคนคิดเกมไม่ใช่เหรอ
ต้องกินนิชาปะ
โอ้
รู้จักนี่ไหมอัตตาหิอัตโนนาโถ
ไม่อันนั้นมันตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน สุดท้ายใครจะเป็นผู้คว้าแชมป์ได้นมไปกินในรอบนี้เราจะให้กินให้หมดใครกินหมดคนแรกคว้านมไปเลย
แก้เผ็ด กินให้หมดนะมันเหมือนจะจืดไปไหมใส่อะไรเพิ่มไหม เอาไว้ใครกินไปหมดก่อนเว้ยเอาแล้วเว้ยใครกินหมดก่อนเว้ย ไอ้หมดครับนก ดูดิ
จะอ้วกอ่ะ
หมดแล้ว
จะอ้วกอ่ะ
แต่ต้องกินให้หมดทุกคนนะครับเฮ้ย
จะอ้วกอ่ะ จะอ้วกอ่ะ
โอ้ย
มึงเผ็ดหรือมึงอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ดูไอ้ดิ นมนี่มันช่วยให้ลดความเผ็ดได้จริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอ
ก็ดูง่ายๆก็ไปดูรายการที่เขาแข่งกินพริกกันเนอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ใช้นมดีที่สุด
ไปไหนครับคุยกันก่อนดิเฮ้ยคุยกันก่อนเฮ้ยคุยกันก่อนเฮ้ย
แย่งเข้า
คุยกันก่อน
เอาผู้หญิงก่อน
นมหก
โอ้ย
นมหกโอ้ยเดี๋ยวนมหกเดี๋ยวนมหก
นมหก
โอ้ย
มาม่าเนี่ยมันเผ็ดอ่ะมันจะค่อยๆเผ็ดพริกตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เผ็ดแบบเหมือนพริกไทย
ใช่ครับมันจะไม่ได้กินเหมือนว่าเหมือนพริกทั่วไปที่เรากินอ่ะกินแล้วมันจะ
มันจะค่อยเผ็ดขึ้นมา
ค่อยๆเผ็ดสะสมสะสม
ไปแล้ว ไปไหนไปไหน เดี๋ยวเฮ้ยแล้วใครจะปิดรายการเนี่ยมัน <laughs> ใครจะปิดรายการเนี่ย
สุดท้ายนี้นะครับผมเดี๋ยวให้พี่นกเราฝากร้านหน่อยนะครับผมเพราะพี่นกแกมีของอร่อยมาแนะนำให้ทุกคนกัน โอ้ย
นี่เลยค่ะจัฟฟี่ก๋วยจับยวนนะคะตอนนี้หาซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศนะคะหรือว่าถ้าใครสนใจอยากซื้อนะคะก็นี่เลย นี่เลยนะคะใต้ล่างนี้เลยนะคะก๋วยจับยวนอันนี้ต้มแค่2 นาทีนะคะก็ได้แซ่บแล้วซองละ35 บาท3ห่อ100 บาทนะคะ
มีโปรโมชั่นอะไรไหม
ไม่มีค่ะโปรโมชั่นคือซองละ35 บาท
ก็3 ซอง 100ไงโปรโมชั่นคือโปรโมชั่น
ไม่มีโปรโมชั่นค่ะเราขายแบบนี้
ไปตีกันรอบ
ที่เหม็นตด
กินได้กินดีซีกระจาย
มีสโลแกน
สโลแกนเหรอ
กินน้อยระบาย
ยอม
ก็ไม่มีสโลแกนหรอกจัฟฟี่ฟรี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 มีอย.ค่ะมีตัวแทนทั่วประเทศมีรสหมูกับรสไก่
อ๋อโอเค
รสไก่พวกคนอิสลามกินได้
แล้วรถพวกโตโยต้าเบนซ์นี่ไม่มี
ไปเล่นหลังบ้านไป
ฝากของนกเนี่ยมีเฟซบุ๊กอะไรเผื่อมีใครอยากติดตามนะครับ
อุไรวันเฉลยโชติค่ะ
ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรบ้าๆแบบนี้อันนี้คือพี่นกสมาชิกตัวจริงของเราใน ManBa เรามี3คนนะครับผมมีไอซ์มีพี่บอลแล้วก็มีพี่นก
ไปทำนมมา
อ๋อ
เป็นอะไร
ขี้มูกไหลเพชรเมื่อกี้ครับผมถ้าใครอยากให้เราทำอะไรบ้าๆแบบนี้หรือทำในสไตล์เราหรือมีอะไรแนะนำคอมเมนต์ได้ใต้ล่างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ปิดคลิปก่อน
อยากให้เราทำอะไรเฮ้ย คอมเมนต์มาแล้วครับผม ติดตามเราด้วยกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์เราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ
ตาย